โอเคครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับใน GAP RANDOM นะฮะตอนนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นะครับแมป MilitaryTycoon นะครับวันนี้นะฮะผมจะพานะครับ น้องๆนะครับที่ยังบุกนะฮะค่ายทหารกับออยน้ำมันนะครับที่เป็น ที่สถานที่ขุดน้ำมันนะที่พอเราไปยึดแล้วจะได้ตังค์แล้วก็ค่ายทหารที่พอเราไปยึดแล้วเนี่ยเราจะได้ตังค์นะครับทั้งสองที่นี้นะครับใครที่ยึดไม่เป็นหรือว่ายึดยากมากๆนะครับยกมือขึ้นนะฮะผมจะพาไปยึดแบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับ ผู้เล่นใหม่เลยนะครับที่เราจะใช้ก็เอาปืนโง่ๆไปเลยนะครับก็คือ M16 นะฮะกระบอกเดียวเลยนะฮะ เนี่ย มาแบบ นิวบี้เลยแบบคนเพิ่งเล่นอ่ะนะฮะแล้วอยากวันจะไปบุกค่ายทหารนะฮะ แบบนี้เลยรถ กากๆนะฮะปืน M16 กระบอกเดียวนะฮะ เข้าเกมมาฟาร์มตังแป๊บเดียวซื้อ M16 ก็มาบุกได้เลยที่จริงไม่ต้อง M16 ก็ได้นะแต่ว่า M16 มันแรงสุด ในชั้นแรกไงมันจะได้ไวๆนะฮะมาถึงก็ยิงประตูเลยนะฮะหลังจากที่ประตูแตกแล้วเนี่ย reload ปืนก่อนนะแล้วก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยนะ สแปมยิงเลยฮะ <laughs> รอ reload ก่อนนะ ผมจะไม่กอนะครับ เพื่อจะได้ให้ดูว่ามันไวแค่ไหนนะฮะแล้วก็ง่ายเพียงใดนะฮะ แม่ปืน M16 นี่ไม่มีแอปเจกปืนเหรอครับเนี่ย ทำไมไม่ได้ยินเสียงปืนลูกกระสุนลั่นออกจากปากกระบอกปืนเลย นะฮะ โอเคประตูตอนนี้มันตายใกล้หมดแล้วนะฮะ ไปดีกว่า เอาชึบ โอเคตายหมดแล้วนะฮะ แล้วก็วิ่งไปยึดได้เลย หลบหลังกล่องนะครับ สบาย นะยึดเสร็จแล้วนะฮะโคตรง่ายมีแค่ M16 กระบอกเดียวนะ จากนั้นถ้าเกิดเราจะอยากไปบุกตรงกลางแล้วแค่ วิ่งมานี่นะฮะถ้าอยากบุกตรงกลางเนาะ แบบแถมตรงกลางไปด้วยเลยไปนะฮะใช่ <laughs> นะฮะแล้วก็ โอเค ต่อไปเป็นการบุก แท่นขุดเจาะน้ำมันนะครับ โดยใช้ M16 1 กระบอก สปีดไปเลย สปีดโบ๊ทนะฮะ อันนี้ก็ราคาถูกมากนะครับ แค่ ก็คือแบบต้นเกมก็ซื้อได้แล้วล่ะนะฮะ เดินมาซื้อ ตรงท่าเรือได้เลยนะฮะ แล้วก็ขี่มา ยึดง่ายมาก โอเค ถึงแล้วนะฮะ ถึงแล้วเรามาหลบตรงนี้ ไป รีโหลดก่อนนะ โอเค ตายหนึ่ง เอ้ย ตายสองสิ นะ วิ่งขึ้นมาเลยนะฮะ ไม่ต้องสนใจอะไร โอเค ตาย คราวนี้ให้ เล็งยิงไอ้ตัวที่อยู่บนหอคอยนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ยิงตัวพวกเนี้ย เวลาเราขึ้นไปยึดธงอ่ะ เราจะโดนยิงนะฮะ เราต้องเคลียร์มันก่อน โอเค ตาย โอเค ตายนะฮะ ทำลายประตูนะฮะ ประตูตรงนี้เลือดมันจะไม่ขึ้นให้เห็นนะฮะ ต้องยิงไปเรื่อยๆ ปืนเราค่อนข้างกาก เพราะงั้นยิงยากหน่อยนะ ยิงจนกว่ามันจะพัง หาซอกนะครับ หาซอกหามุม หาหลืบยิง โอเค เสร็จแล้วนะ สบาย เย้ ยึดเสร็จเรียบร้อยนะ คราวนี้เราไปดูวิธีการยึดแบบคนที่ เขาเรียกว่าไงนะ เล่นมานานแล้วนะ แบบ ใช้ปืนดีๆนะฮะ ยึดไวกว่านะครับ โอเค แบบปืนดีๆอ่ะสิ่งที่เราจำเป็นที่ต้องใช้เลย1 Barrett นะฮะ2นะฮะ minigun นะฮะอุ้ยอันนี้อัปเดตใหม่นะครับ ยังไม่มาต้องรออีกหลายวันเลยนะฮะ แนะนำให้ใส่ชุดเกราะนักดำน้ำดีกว่านะสำหรับคนที่มีเสื้อเกราะนักดำน้ำ เพราะว่าชุดนี้เวลาลงน้ำแล้วเลือดจะไม่ลดนะครับ มาแล้วก็บวกเลือด20ด้วย โอเคมาถึงแล้วนะฮะผมจะไม่ใช้รถคันนี้ต่อสู้นะเนี่ยผมจะเข้าไปเลยนะ ลงมาเลยนะ เพราะว่าสมมุติว่าผมไม่มีแล้วกันไอ้รถคันนี้นะฮะ นะมาถึงก็สาด minigun ใส่ประตูนะฮะแล้วก็หยิบ Barrett ขึ้นมานะฮะเว้ย แต่เดี๋ยวยิงไอ้พวกนี้ทิ้งก่อนเพราะว่า มันน่ารำคาญนะฮะ มันจะยิงแบบเนี่ยมันจะทำให้ปืนเราสาย อ่ะฮะ แล้วก็จัด Barrett ให้เลยคนละ2นัดนะฮะ โอเค นะฮะ ตายหมดแล้วเนาะ นะฮะยืนหลบหลังถังนะฮะ แล้วก็ยึดได้แล้ว เย่ อันนี้คือแบบสำหรับ Barrett นะ เป็นไงง่ายปะ ไวกว่าเดิมนะฮะ จมไปแล้วรถถัง <laughs> เอาล่ะตอนนี้เราก็ ถ้าเราเล่นมานานแล้วเราก็ต้องมีเฮลิคอปเตอร์แล้วใช่ไหมนะฮะ ใช่ถ้าเรามีเฮลิคอปเตอร์แล้วเราก็ไม่ต้องนั่งเรือไปแล้วนะฮะ นะถ้าเราเล่นมานานแล้วนะฮะถ้าเราเล่นมานานแล้วเราต้องมีเฮลิคอปเตอร์แล้วล่ะนะฮะ แต่ถ้าไม่มีก็นั่งเรือไปก็ได้นะ แต่ผมว่าต้องมีแล้วล่ะนะสำหรับผู้เล่นนานนะฮะ โอเคมาแล้ว แล้วก็โดนยิงอย่างหนัก ฮึบลงนะฮะลงตรงนี้พอดีเป๊ะ อ้าว ปืนผมหายไปไหนเนี่ย โอ้ยเกมบั๊ก เกมบั๊กปืนหาย อันนี้จะให้สู้ยังไงครับนี่ <laughs> โอเค โอเคมาถึงแล้วหวังว่าคราวนี้ ปืนจะไม่บั๊กนะ ยังไงก็ได้ขอแค่ปืนไม่บั๊กก็พอละ เอาชึบโอเครอบนี้ปืนไม่บั๊กนะฮะ ถือ minigun วิ่งไปเลย นะฮะ หยิบ Barrett ขึ้นมา ยิงไม่โดน ลบนะฮะ ใช้มินิการอัดประตูไปเลย จะทำแบบนี้ก็ได้นะแต่ผมว่าใช้ Barrett ดีกว่า นะ <laughs> ใช้ Barrett ง่ายกว่าเยอะนะฮะ อ่ะฮะ ยึดเลยยึดเลยเอ้าทำไมไม่ขึ้น โอเค เสร็จแล้วนะฮะ นี่นะฮะสบาย <laughs> เป็นไงไวไหมนะฮะวิธีการยึด ป้อมอย่างง่ายนะครับสำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มเล่นกับคนที่เล่นมานานแล้วพอมีของแล้วนะฮะ เป็นไง แป๊บเดียวนะครับยึดง่ายมากนะไม่จำเป็นต้อง มียานพาหนะ มาโจมตีเลยด้วยซ้ำนะฮะมีแค่ ยานพาหนะ ขนส่งเรามาก็พอนะฮะ